เะเทศนาเรื่องชีวิตเป็นของน้อยเพื่อให้ตักเตือนเพื่อให้มีสติสมาธิระวังตัง้งจิตให้มั่นคงต่อไป <c oughs> <c oughs> ในบ้าลีเป็นเทศนาวะาโหรัตามาตันดิตัง ชีวิตตั้งประโยชติคุณท,ทัตีนิโอดกังถึงแปลกวาว่า, <c oughs> าหัวแตามตาทันดิตังนันคือวันคืนล่วงไปล่วงไป <c oughs> ชีวิตตั้งประโยชติชีวิตก็เงาเหมดไปสิ้นเปลืองไป คุณท่เทียงมีโอดกังเปรียบเหมือนกับน,น้ำที่มีน้อยอยู่ในรอยโคพันที่จะเสื่อมพันธที่จะแห้งโดยแสงแดดท่านลาอย่างนั้นชีวิตของคนเราเป็นของหน้าเสียดาย <c oughs> ในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งมันหมดไปเปลืองไปโดยวันเวลานาทีวินาทีหมดไปหมดไปวันเวลานาทีวินาทีนีเป็นเครื่องวัดชีวิตของคนเรา <c oughs> หมดนาทีหนึ่งล่วงไปก็เรียกว่า หมดไปแล้วตลอดถึงนาทีนาทีตลอดทั้งชั่วโมงหมดไปหมดไปเสื่อมสูญชิ่นไป <c oughs> <c oughs> แล่ว่าคนผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตนั่นเองลืมคิดหนักถึงเรื่องมันหมดไปเสื่อมไป จริงว่าหน้าเสียดายคุณค่าของชีวิตยังตัวเราให้เป็นอยู่เรียกว่าคุณค่าของชีวิตแต่ว่ามันค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปทีละนิดละน้อยเสื่อมไปโดยไม่รู้ตัวเราไม่เห็นเกินการเสื่อมสูวนชิ้นไปเปียกเมื่อกันน้ำมัน ้เปรียบมันกัน้ำน้อยในโล่ลอยโคถูกแสงแดดย่อมผันเสื่อมสูญไปฉะนั้นมันน้ามันยังไกลไปเปรียบมันกับน้ำมันมีจิ้อยู่ในถังเปิดกปแล้วย่อมหายไปหายไปเราไม่รู้จัก ว่าชีวิตของเราหายไปหมดไปเมื่อชีวิตหายไปหมดไปก็ยังเหลือแต่ฐานเียสิเราคือตัวของเรายังเหลือแต่โครงกระดูกยังเหลือแต่ซากศพนั่นเลเรียกว่าเหลือแต่เครื่องาพาดชนะที่ใส่น้ำมัน ชีวิตต่างหายไปแล้วคือมันตายไปตายไปนั่นเองผู้ประมาทยอมลืมคิดถึงตัวของตนมันหมดไปหมดไปมันได้อะไรบ้างที่มันหมดไปหมดไปนั้นเราได้ทำคุณงามความดีอะไรให้ไว้แก่ตัวของเราบ้า ถ้าหากเป็นผูไปป้ไม่ประมาทคิดถึงชีวิตที่หมดไปเราตั้งสติมั่นคงสติมั่นคงแน่วแน่ลงไปถึงชีวิตมันหมดไปตัวสติของเรายัางคงอยู่คือคุณงามความดี ของดีนั้นมั้นหมดชินไปเรามีชีวิตยอยู่ชั่วคู่คณะหน,หนึ่งก็ตามหากว่าเราสติตั้งมันม่นมารักษาควบคุมจิตของเราอยู่ได้ไม่ให้กวดแก่ไม่ใด้ดิ้นหล่นไม่กระเสือกกระสนไปในที่ต่างๆียกว่าเราคุมสติอยู่ เพราะนั้นเรียกว่าสติมันคงชีวิตมันเป็นอยู่ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเสื่อมสูญสิ้นไปธรรมดาคนเกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ช่างเถอะก็ได้ชื่อว่าตายทุกวันทุกวันนั่นแหละมันจะไม่ตายไม่มี คนที่มีสติตั้งมั่นอยู่อน,นั้นแหะได้คุดค่าของชีวิตตายแล้วไม่ได้ทำอย่างนี้เราหมดเลือกอยังมีนาำสติที่เรารักษาไว้ดีแล้วเวลาจะตายยังกระซับกระสายเลือดร้อนวุดวายด้วยความไม่อยากตาย อะไรอาวรสิ่งต่างๆคุนสติที่รักษาอยู่ดีๆเนี่ยเวลาจะตายจริงๆอาจาจางมันไม่ได้อย่างนี้หรอกอย่างเรากล้าหารอาหาร,าหารว่าตายอย่างนั้นอย่างนี้เราจะรักษาสาติไว้อย่างนั้นอย่างนี้ให้มันคงทาวอ มันเป็นความคาดคะเนกรดีอยู่เพื่อความกล้าหาญไ็จนต่อสู้กับอันตรายคือความตายแต่เวลาตายจริงนันมันไม่เป็นอย่างนั้นมันต้องเสื่อมไปทีละนิดละหน่อยเรื่อการเจ็บการปวดเตือการ รวนทุนรายดยการที่เราไม่ได้ทำความเพียพรภาวานาือผลอบรมอะไรมือจะเก็บแต่ไข่มือจะป่วยสติก็ต้องอ่อนลงไปตามธรรมดานคนที่จะมีสติกล้าหารต่อสู้ของตายน้อยนะกเลยมากมีแต่เสื่อมลงไป คนตายเวลาตายจริงๆอาจย์มันเป็นอย่างนั้นใครมีความกล้าหาญอ,อาณานักระไรา็เอาถือมีวิชาความรู้สักคา,การา็าอาทเห็นอ่นั้นจริงว่าในเมื่อจะตายนั้นมันเสื่อมสูญไปหมด มันจะงังเหลือแต่ควมกระสับกระสา่ายยังเธอได้ขวมกระวนกระวายยังเหลือแต่กิเลสทันที่เราละแล้วเราละเราถอนเดี่ยวทุกันทุกวันนั่นนะ่ะอันนั้นมันจะกลับฟื้นคืนมาเป็นผลให้เราหยุดถือผู้มีสติมันคง นำลงไว้ซึ่งจิตของเราอันที่มันคงนั้นนป็นของน้อยนักน้อยหนาท่านจังว่าผู้มีสติตั้งมั่นได้ใช่ว่ามีอายุยืนคนที่ มีอายุตั้งรลอยปีแต่หาก็ประมาทเกิความประมาทเสียลุ่มหลงมัวเมาโดยวัตถุเข้าของโดยบ้านโดยช่องเรือนชานสิ่งต่างๆมดเมาไปมดทุกสิ่งทุกอย่างติดของหมดทุกอย่างเันเรียกว่าผู้ประมาท มีอายุตั uh, mm ้ง hmm. ร้อยปีไม่มีดีอะไรเลยสู้เด <ifie wonder peace> <c oughs> <K comm itt strom> ็กเกิดขึ้นมาในวันนั้นแต่ทำไมมีสติมั่นคงยังดีกว่าการมีสตินี้ ทุกแห่งทุกคนนี่ยทุกศาสนาทุกสถาบันสติตั้งมันได้ได้ชมเชยในท่านชมเชยทั้งนั้นเนี่ยสอนสติอันเดียวไม่มีอะไรหรอกนอกจากสติแล้วจชมีความรู้สามารถอ่านสารานเท่าไรก็ตามเถอะ ถ้าขาดสติแล้วนี่เชื่อว่าหลงแต่ตามตำรับตำลาหลงแต่ตามความรู้วิชาแต่ขาดการรักษาตัวคือสติที่รักษาสติต้องรักษาตัวสติแล้ว่าผู้รักษาสติแล้วว่ารักษาตัวเอง <c oughs> สติหมายในยโอเกอภิชชาเดวมัสสังทันเทศนาว่าสติเป็นเครื่องระลึกได้อยู่นี่แลหละนัง,งับเสียซึ่งโทมนัตอภิชชาได้โทมนัตทวัดในโลกเราจึงควรที่จะรีบเล่ง อายุชีวิตของเราปานนี่แหละทุกคนอย่างน้อยก็สัยี่สิบสามสิบปีเกินไปเรีน่ว่าตายไปหมดแล้วยี 23, ่สิบสามสิบปีอันที่ยี่สิบสามสิบปีนั้นไม่ใช่อะไรหรอกคือมันตายนับแต่ความตายไปอันที่ยังเหลือยังไม่มีใครนับเลยสักคนเดียว ฉะฉ่นั้นอัน,อนที่มันเหลืออยู่ไม่มีใครนับได้จึงงมมืออยู่ทังเรื่องอันมันเหลือนี้ <c oughs> ตามมาตั้งสติคำนดจ,จิตรักษาจิตของตดอยู่ทุกเมื่อเชื่อย่างเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ขยันมันเพียรพยายามประกอบด้วยสติอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นน้นทางพ้นจากทุกเป็นน้นทางพ้นจากบ่วงแห่งมารพ้นจากเครื่องผูกมัดของมารพ้นยังไงใถ้มีสติเท่านั้น แาแรงเข็มขโมยมัดไม่ได้ถ้ามีกติั้งว่ามันก็มีหลงไหลน,นั่นแหละเรียกขอามานไม่ไม่สามารถจจมองเห็นได้ัวมานคือสติเอคือไม่มีสติัวมานคือความรุ่มหลงคือความประมาทเพลิดเพลินในกาบกุลดังหาเรียกว่าดอกไม้ของมาน ที่อังกินโนตโพธะพะดอกไม้ของมานเราไปชมดอกไม้ของมนงานนั่นคือเครื่องล่อของมานเครื่องอ่อยของมน <c oughs> านเมื่อไปชมดอกไม้มันก็มันก็ดักเอาตรงหน้าสีเ่เถ่าเห็นลูกก็ดักเอาตรงนั้นเพื่อเพลินดีพอใจ ้มหลวงาประมาทต be, ัวน <m z ul heures> ั้นแหละไปถูกบ่วงมานล้วหัวนี้เอีนเสียงมันก็ดาาเขาตรงนั้นฮะที่ชอบใจไม่ชอบใจอะไรต่างๆถูกบ่วงหมดกินรดโกธิพระธรรมรมทั้งหมดทั้งดีได้ชั่วเรียกว่าถูกบ่วงขมาทั้งนั้นเราทุกคนได้ชื่ว ไม่มีสติได้ชัว่าถูกบ่วงเขามาแล้วเวลานี้แล้วพระเทธเจ้าท่านเทศสกายพวกอยากคนจากทุกต้องการคนจากทุก ฟังรื่ประกาศอย่างนี้แหละถ้าหากว่าผู้ต้องการค้นจากทุกปาถนานอยากค้นจากลไม่ดําเนินตามนี้ก็ไม่มีทางที่จะดําเนินไปได้พระองไม่สาจะดําเนินทางไหนอย่างคารวะไม่ใช่พระเช่เนนไม่ใช่บรรพชาผู้่งในพุทธศาสนาเมื่อต้องการพ้นก็ต้องดําเนินตามนี้เหมือนกัน จะไปไหนพ้นจากนี้ออกจากเี้มันมีทางไหมเป็นพระเป็นเนรอยู่ถ้าไม่ได้ไม่ดำเนินตามรอยนี้ก็ได้ชอว่าถ้าไม่ผิดแปลกอะไรกับคารวะเครื่องวัดของพระและเครื่องวัดของคารวะอยู่ตรงนี้แล้วคารวะจะเป็นพระก็มาเป็นตรงนี้แล้ว พราจะเป็นคารวะก็เป็นตรงนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นจงพาการตั้งสติกัหนดจิตให้คิดาจรณา,อย,าอย่างนี้แหละอยู่ด้วยความไมประมาทก็อาจจะถึงความหลุดพ้นได้ถึงไม่หลุดพ้นก็เชื่อว่าเบาบางลงไป ็นจิตของตนเบาบางลงไปได้รับความเยือกเย็นเป็นสุขเอาละ่าเนี้ยที่อธิบายมาว่าเรื่องชีวิตเรื่องของน้อยก็หมายความเทื่งเรื่องมรณาสตินั่นเองให้พิจรา,าราณามรณาสติว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเราเนี่ยมันมีสิ่งเลยที่ตายพี่จนาเรื่งเรื่องมัดทุกสิ่งทุกส่วนนี้แหละมันตายไปตั้งแต่มือแต่เท้ามันเย็นมันชามันเย็นมันเน็บมันชามันเย็นเลยตายไปทุกสิ่งทุกส่วนตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายเปนยังอุ่นมเถ็งหัวใจอุ่นในทางกลางอกนั้นอุ่นตรงนั้นก็ลมหายใจตรงนั้นแหละถ้ามันเย็นหมดจะไม่มีลมหายใจความอบอุ่นมันเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนั้นถ้ามันมีอบอุ่นแล้วมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจ ไม่มีลมใจแล้วคะนี่อันตัวใจแท้ไปไหนคะนี่ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรม <c oughs> ความเป็นกลางๆนั้นถ้าหากว่าหมดลมหายใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อันตัวใจนั้นเรียกกระลมหายใจต้องหายใจก็ะจิงอยู่พอมีลมมันยังค่อยอยู่ในนั้น ถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีไม,ม่มันก็ไม่อยู่ที่นั้นเที่ยงว่าลมหายใจถ้ากรรมดีมันก็ไปติดกรรมมาแต่ชั่วกรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนั่นแท้อันนั้นแหละอันที่รักษาไว้ไม่ได้เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่นี่จะรักษาตรงนั้นนหะถ้าอยู่กลางกลางนั่นนหะเมื่อลมหายใจหมดแล้วไม่มีทางแล้ว ตามเรื่องเห็นนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้อยู่ตรงกลางแเมื่อมีทติอยู่เมื่อเรา,าหายใจมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้นโดยอำนาจกำลังจิตมีพลังเพียงพอมันจึงไม่หวั่นไหว วันไว้เอ็นเดียงไปทางไหนมันก็คงอยู่คงที่นะครั้งเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้วมันก็เกิดไหนมันก็หมดเรื่องความเกิดมันก็ไม่มีนั่นจึงต้องให้รักษาตรงนั้นปี <c oughs> กงาความตายของตนส่วนไหนมันตาย มันหมดมันหมดลมไปมันเหยียบอะไรมันการไปทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหะให้หมดให้พิจารณาตรงนั้นน่ะจนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงจริงมันจังเมื่อเรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละมันจะไม่ปรากฏเลยกายก็จะไม่ปรากฏจะปรากฏติดใจเองตรงนั้นนะ่ะตรงกลางกันนะ่ะ มันสาวันหายไปไหนไม่ปรากฏเฉพาะไม่ปรากฏเลยในตัวของเราความสุขความสบายเกิดขึ้นมาจากจิตที่มาไปยึดในสิ่งใดเป็นของโลกของว่าจรงจิิงปี่ปรารธนาอย่างยิ่งคำว่าปรารธนาเป็นคำพูด ในตอนนั้นเัามีปรารถนาเลยั้งหมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถานาจึงไงพิจารณาตรงนั้นแหละอา้าวพิจนารณากัน <c oughs> ที่เราเพอานาอะไรก็ไมมีเรื่องอะไรก็ไมพิจารณาอะไรก็อะไพิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณาอันนั้นเป็นเพราะเราเซ่อซึม <c oughs> <c oughs> ไม่รู้จักที่พิจารณาแท้จริงมีอยู่ของเรามีวัดเรื่องเท่าไห้่นี้ถ้าหากเอาปัญญาไปสอดส่องเลยพิจารณาคอยจะเจอพวของมากมี่นั่น้เหตนั้นจริงว่าเราก็ดมาตั้งใจปฏิบัติฝึกหัดแล้ว ทุกคนจงน้อมเอาสิ่งเหล่านี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณาสิ่งทั้งหลายนี่แหละนอกจากเราพิจารณาแล้วนอกจากเราจะพิจารณาแล้วไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่เราจะทำเรียกว่ามาทำกลมเพียนภาวนาเลยคือในปีศา,าเท่านี้พอ ให้เห็นชัดเจนแล้วันเรียกว่าเราภาปนาพิจารณาเท่านี้แหละเห็นนั่นเองว่าให้ตั้งใจอุตสาหาิริยะประกอบวิภาคเพียรติทำโดยความไม่ประมาทจะเห็นอำนาจอันนี้สงของการพิจารณานังอธิบายมาอย่างนี้ค่อยทำใจให้สงบ ค่อยผ่อนลมหายใจให้อ่อนๆลมให้ค่อยๆลงจนจับจิตได้คือว่าลมหายใจทัานผ่นอนลงผ่อนนะมันก็อ,กอารมณ์ต่างมันก็ค่อยๆผ่อนลงตามเราจึงจับเอาอาการนั่นนะ่ะอาการที่มันผ่อนลงนะกำหนดลงแน่วแน่ลงยันไนั่นนะ่ะ คำว่าอารมณ์อารมณ์มันก็สมกันคือมันมีลมมันเองลมผ่อน,นก็ผ่อนตามยากความเจ็บความปวดต่างๆเนี่ยขั้นลมหายใจอดทนจุดขั้นลมหายใจอด,ดอรอนุ่งผ่อนนองผ่อนลองจุดขั้นลมหายใจมันก็หายค่อยหายค่อย,อยเบาไป ันนี้เราจะจับลมเราจะจับอาการของใจมันผ่อนลงอย่างน,น,นั้นแล้วก็จับอาการนั้นอย่าไปถือเอาลมให้ถือเอาผู้รู้ผู้ผู้มันจะสงบนะผู้มันอยู่คงที่นะไม่มีอะไรหรอกนอกจากน,น,นั้นไม่มีอะไรถึงมีก็มีประโยชน์คนตายไม่เห็นมีรู้สึกอะไรมันมีคนเต็มอยู่ยังไปรู้สึก เหตุนั้นน่ะตัวนั้นน่ะผู้รู้นั่นน่ะยังมีอยู่ผู้รู้นั้นสาคัญกว่าสิ่งอื่นหมดจึงค่อยจับผู้รู้นั้นคนเดียวสิ่งอื่นมันก็วางไปหมดคำนดอย่างนี้จึงจะได้ความสงบอ,งอเอาละ